สวัสดีครับ วันนี้มาพอกับช่อง Chai Channel ครับ <coughs> วันนี้อยู่บ้านครับอยู่บ้าน มากินข้าวครับมีสมาชิกครอบครัว มีคนบ่อยากออกกล่องน้ำกับกับมี่ครับ บ่เป็นหยัง
มากินไก่ลูกมา
ว่าไง โอเคโอเคอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
กินกินหมูเร็วๆเดี๋ยวป้าไปล้างก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยล้างไปล้างไม่ล้างนะไปล้างก่อน ลูกกินไม่ได้เห็นไหมนะดูหน้าดิ นมมันเสียลูกนมมันเสีย
เอากินหมูก่อน
ตื่น
หิว
ต้องครอบครัว
ยังไม่ยอมกินข้าว
คอนเทนต์แน่มาแล้วคอนเทนต์
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวป้าไปล้างให้
กูก็จะได้มีเหี้ย
โอ้ปวดแขน
โอ้ยหัวแข็งก็วางไหม จำเบ๊ะ นี่ของ
เห็ดยังไง
ขโมยลูกกินหน่อย
อืมให้ไหม
หืมหืม
ไม่ไหวยัง
ทำไมอะไรวะ
ปิ้งไก่ ต้มไก่แล้วมัน ไปล้างให้หน่อยไอ้
อ่า
ทำทำ
เอาไปละกินนี่ก่อน สั่งก็เริ่มไปร้านเลย
มามามาหามาหาแม่ใหญ่มา
มันกินอะไร
มากินข้าวเร็ว
ลงมา
อยากกินนมเหรอ
โอ้เดี๋ยวแม่เอาให้โอเค มันหิวข้าวยังไม่กินข้าวไปไปแต่ไม่กินข้าวเลยไม่ได้นะลูก
กินข้าวบ้างลูกกินหมูบ้าง
มากินหมูเดี๋ยวอุ้ยอาเกียงย่างหมูให้ใครเนี่ย
หัวไก่นะครับ
หมูต้องเติมน้ำมันบ้าเนี่ย
อือหือ
หมูจะไปเล่นกับพี่ทีเหรอ
อืม
จะไปเล่นกับพี่ทีต้องเติมน้ำมันนะ
อืมวิธีให้น้องไปเล่นด้วยนะ
พี่ทีเราไปเล่นด้วยนะเติมน้ำมันก่อนนะเอออ่ะพี่ทีป้อนให้พี่ทีป้อนอ่ะพี่ทีป้อนไหม
เด้อให้น้องเล่นน้ำเด้อ ฟังน้องนะครับ
อ่ะเร็วเลยอ่ะ
ใจโอ้ย
อ่ะอ่ะเร็ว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  แล้วหนูจะเอาอะไร หนูจะกินแต่นมไม่กินข้าวเลยเหรอลูก
ใส่เข้าไปก็ได้มั้งไม่นี่หรอกยังไม่ ไม่เสียหรอก
โอ้ท้องเสียเด้อ
มันไม่เสียหรอก
อยากให้มันกินข้าวเฉย
อยากให้มันกินข้าว
หิมะลูกหิมะ
อ่ะแม่ให้ถือไก่อ่ะถือเองอ่ะ ถือเองอ่ะถือเองถือเอง โอ้ไม่กินข้าวเลยนะเนี่ย
ซื้อเนาะ
เมื่อวานกินเป็นตอนเย็น
ไปเอานมมาให้ปะ
ก็โยน เงียบ จะกินต้องเงียบก่อน
บ้าไปแม่เอาให้เอาแม่เอาให้ ว่าไง ว่าไงลูกว่าไง อย่าร้องดิลูกอย่าร้องป้ากำลัง กินข้าวอยู่นะ แป๊บนึงแป๊บนึง
โดนตี กินแต่นมวันวันหนึ่งอ่ะ
อืม ครับครับอ่าป้าให้มา บอกว่าเอามาเอามา
เช็ดเลย
เป็นคนฝูง
เศษมันอะทิ้งยัดเข้าเนี่ยรูเนี่ย ทิ้งขยะ เอาเอา โอเค
ไปนอนกินเลย ไปเลยจงพรมเลย
เปื่อนเสือเบิด
ไม่ รับรอง ไม่กินข้าวเลย
คือผมใช้
หัวไก่
หมดแล้ว
เป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ยน้องน้อง
เปิดพัดลมมัน
เปิดแล้วนี่
ขืนขืน
จะไม่ไหว
มันไม่เหนียวนะ
กินแบบบ้านนอก ช้าบ้านนอกบ้านหน้าฮะ
ไม่อยาก
ยังก่อนไหม ไปหรอ
ได้กันยาแล้ว
ฮะ
ในช่วงโมวี่ที่จะละเลย
อุ้ยอื้อหือเขาหล่นคนมาหากันจะวะ
เดี๋ยวบอกกันตรงนี้ผู้หนึ่งอิ่ม ไปที่อิ่มก่อน
ดีกว่าเขาบอกง่าย
ฮะ พี่ลูก พี่อยู่เรือหรือหมอไอ เออวี่ หลังดีบ้างหน่อยหัว ฮะ
เป็นต้นลมพา
มันคือคืน
เนื้อหน่อยจะตีนเดี๋ยววันมา
มันคือคืน เป็นหลักเสียเวลากิน เออ จำไหม
แย่ง
ข้าวเก่าเว้ยมันคือเหนียวอืมต่อไตเลยเว้ย
เฮ้ย
เดินทางไปเล่น
กัดก่อนเลยเหรอ ยานไม่คนหยาน
เอาพารถไป แล้วก็ถ่าย
เจียวขุยเอาเลยนะครับแบบ
อืมยังอีก
กดน้ำลน นะ ไปเยอะ ค่าต่างกล่องไปแล้วมา
อร่อยปะล่ะ
ไตไก่เขาหามกินเด็กหน่อย
ได้อยู่ แบบ
อิ่มมันสิอิ่ม
มันคืออิ่ม
นั่นที่ เหี่ยนโบเกง
ซื้อตู้เย็นนะนะตัว ตัวโบกินไปยังตึก ครีมอะไรอ่ะ
อิ่มบ่
สั่งได้ไหม
ฮะ
สั่งออนไลน์มา ครีมซองก็มีนะที่อยากได้
กี่วันกี่วันถึง
ลองเรียกออกคนต้องออกแล้ว
พรุ่งนี้ก็ถึง
นะ
ดีว่ะ อยู่บ่ได้แล้วอิ่ม
ถึงนี่นะ
มาดิ อิ่มแล้วมาเฮ็ดงานดิเว้ย
ก็ออกไปเอาที่นู่น
เนี่ย
มาเกียงมา
มันเป็นขนส่งอ่ะ
ถือกล่อง
เมืองเพลง รสชาติเท่ากันไหม เมืองเพลงก็ไม่คงมีขายนะ
เอาเผื่อมันไม่มีไง
โอ้ยอูมาเลย ไทย
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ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 
ขาดแน่
ครับ
เอาอะไร น้ำเย็นหน่อย
นี่ไงอยู่กับป้าเนี่ย เปิดให้ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับ อุ้ยขาตั้งกล่องปวดแขน
โอ้ขอบคุณ
โอ้ย
โทษนะ
สวัสดีครับ